มา
สไตล์ประมาณเนี้ยถ้าแต่งอะไรเงี้ย
อันนี้คือขายเป็นคันอันนี้คือ
เป็น complete มานี้
complete มาแล้ว
ใช่ครับเป็น complete
touring นะฮะ
ครับ touring เนี่ยถ้าแต่งก็จะประมาณเนี้ย
โอ้โห ฮะ
มี แกงหน้าตะแกรงหลังใช่ครับ
Twin X นะ โอ้โห frame อะไรฮะเนี่ย
อลูครับ
อลู
ครับอลู
โอ้ปีกผีเสื้อด้วยแฮนด์
ใช่ครับ
อิตาลีเลยนะ
ครับแล้วก็เป็นดิสน้ำมัน
ฮะ
ครับ
ใส่ rack มาให้หมดแล้ว rack หน้า
ครับเรียบร้อยเลยครับครับ
rack หลังครบเลย ขาดกระเป๋าอย่างเดียวหาซื้อเอาเอง
ครับ ใช่
นี่มา
แต่ให้เฮียสั่งได้นะใครสาย
สั่งได้สั่งได้ครับ
touring นะ
ครับ
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อันนี้10,000 บาท
หมื่นถ้วนๆต้องคิดอะไรเพิ่มอีกไหม
หมื่นถ้วน ไม่ต้องไม่มีแล้ว
ตะกงตะแกรง
ไม่มีแล้วครับ
ไม่เพิ่มแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่เพิ่มแล้วนะ
ราคานี้เลยครับ
โอ้โหหมื่นถ้วนเลยเหรอเกียร์กี่
ครับ
speed นะเนี่ย
9ครับ
โอ้โหสุดยอด สาย touring นะฮะคลิปนี้ผมขอ
ครับ
touring เลย
อ่า
หนึ่งคลิปเลย
ทำไมเราไม่เห็นวะ
นะ
เฮ้ยคันนี้
ตอนนี้กำลังฮิตนะสาย touring นะเสือเอ
ใช่ครับ
สวยมากเลยอะ
พเนจรนะฮะช่องนั้น
ครับ
ผมดูบ่อย
อ๋อ
แกไปตอนนี้แกไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ผมเคยทักแกไปนะ
อ๋อ
ว่าอยากจะไปปั่นด้วยแต่ผมคงขาแรงไม่พอหรอก
อืม
คันนี้ก็ touring
ครับแต่มันเป็นตัวเสือภูเขานี่แหละ
ฮะ
ที่มันเอามาตะแกรงมาใส่เนี่ยมันก็ได้หมดแล้วมันก็ลุยๆได้
อ๋อคันนี้คือเสือภูเขาปกติ
ใช่ครับ
เอามาผมเดี๋ยว
ใส่ตะแกรงมันก็จะ
ผมแอบเห็นแวบๆ 3,900 เหรอ
ใช่ครับ
ไอเนี้ยนะ
ใช่ครับ
รวมตะแกรงยังฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
รวมหมดแล้ว
ครับ
นี่นะตะแกรง touring โดยเฉพาะนะฮะเขาจะต้องมีข้างๆนี้ไว้สำหรับใส่กระเป๋านะ
รวมแล้ว อ่ากันกระเป๋า
ไม่ใช่ตะแกรงแบบที่คนรถแม่บ้านซ้อนท้ายนะ
ครับ
ไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ปีกแฮนด์ตรงเนาะ
ครับแผ่นตรงเปลี่ยนได้หมดครับเป็นผีเสื้ออะไรนี่ได้หมด
โอ้โห นี่ปีกผีเสื้อรับเปลี่ยนด้วยนะฮะ
เนี่ย
นี่นะฮะ
ต่อคอให้มันสูงบ้างอะไรบ้าง
คันนี้ 3,900 เองนะฮะ
ใช่ครับ
3,990 บาทเองเอาไป
ครับ
touring ได้แล้ว
ไปได้เลยครับทั่วไทย
เป็น frame อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นเฟรมเหล็กครับ
เฟรมเหล็กนะแข็งแรงหน่อย
ครับ ครับแต่แข็งแรงตัวนี้ครับ
ดิสเบรก นะฮะ เห็นบอก touring เขาต้องเป็นยางกันหนามอะไรพวกนั้นเนาะ พวกที่ไป
คือถ้าจะเอาหนามเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องแลกด้วยความหนัก
หนัก
ใช่ครับ
ยางมันจะหนักใช่ไหมมันจะหนา
ใช่มันจะหนัก จะหนักบางคนแม้กระทั่งเอาตัดยางนอกรองอีกชั้นหนึ่งด้วยซ้ำไป
ฮะ ฮะ อ๋อใช่
<laughs> เพื่อทำเป็นกันหนาม
แล้วสมัยก่อนเฮียไก่นะเฮียไก่ปั่นเนี่ยเป็นสายอะไรฮะเนี่ย
ครับ ครับ ไปนะ
เป็นสายหมอบสายภูเขา
อ๋อ one day trip อ๋อไม่หมดเลยปั่นหมดเลย
ปั่นหมดเลย
ใช่ปั่นหมดเลย
ปั่น
ส่วนใหญ่จะเป็น one day trip ไง
ฮะอ๋อ
วันเดียวจบอะไรเงี้ย
ออแดกอะไรไป
อ่าออแดกไม่ได้ไปครับ
ไม่ไป one day trip หมายถึงไปแล้วก็
ด้วย จบเลยวันเดียวจบ
ทั้งวันเลยแล้วก็กลับ
ใช่ครับ
นะฮะ ต่างจังหวัดอะไรไปหมดเลย
แล้วด้วยงานมันด้วยอะไรด้วย
มากสุดวันหนึ่งกี่โลเคยปั่นมากที่สุดวันหนึ่งกี่กิโลครับ
อะไรนะครับ ก็200 กว่าโล
200
ครับ200
วันหนึ่ง
ครับ
ไปกลับ
ไปกลับ
ไม่นอนค้าง
ก็ ไม่ได้นอน
โอ้โห200โลเลยเหรอ ไป100กลับ100เลยนะ สุดยอดนะฮะ
มันเป็นปกติของคนปั่นจักรยานอยู่แล้ว
ฮะ
ที่ระยะทางประมาณเนี้ย
ก็แต่ว่าไม่ได้ปั่นเอาความเร็ว
ครับ
ปั่นเรื่อยๆ200นี่มันสาย touring แล้วนะ
ฮะ
200อ่ะ
touring ถ้า touring มันก็จะช้าหน่อย
ช้า
ถ้าเป็นหมอบอะไรเงี้ย
อ๋อแต่เราไม่ได้ปั่นช้า
ใช่ครับ มันเป็นเสือหมอบ
ปั่นเรื่อยๆ touring มันต้องบรรทุกเนาะ
ครับ ใช่มันก็ความเร็วมันก็จะช้าลงไป
ฮะ โอ้โหสายท่องเที่ยวเนาะก็คือปั่นเที่ยวเฉยๆฮะ
ครับ ไม่เราก็ขาย ปั่นความเร็วนี่แหละ
แล้วทุกวันนี้ยังปั่นอยู่ไหมฮะ
ใช้ความเร็ว ตอนนี้น้อยลงแล้วครับ
น้อยลงแต่ก็มีบ้าง
น้อยลงด้วยงานด้วยอะไรแล้วก็แต่ก็มาวิ่งนิดหน่อย
ฮะ นี่นะฮะเฮียไก่นะฮะ อยู่ที่ร้านโชคศิริพรนะฮะเดี๋ยวผมปักแผนที่ให้ปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะเบอร์โทรไปดูกันเลยดีกว่าเบอร์โทรอยู่นี่089นี่ดูกับหลังยังได้เลย นี่นะฮะ089 918 2914นะฮะเพจ Facebook ก็โชคศิริพรจักรยานนะฮะต้องมีคำว่าจักรยานนะโชคศิริพรนะ ตามว่าจักรยานอีกนิดนึงนะฮะ นี่ขายผ้าห่มด้วยเนี่ย <laughs> ขายผ้าห่มด้วย นะฮะถ้าใครสนใจนะคือมาอยากจะแต่งจักรยานที่อยู่บริเวณนี้นะฮะสาย1สาย2สาย3สาย4มาได้เลย หรือไกลๆก็มาได้
ได้ได้
นะฮะต่างจังหวัดมีส่งนะลองโทรมาคุยนะฮะเฮียใจดีไม่ต้องห่วงคุยกันได้เนาะ
ครับครับ ครับ คุยได้ครับคุยได้
ราคาอะไรลดกันได้
ได้หมดเลยมาคุยกันก่อน
เนาะ
ครับผม
นี่นะฮะเบเกอร์คันนี้ก็สวยนะฮะ เนี่ยคันเนี้ยเบเกอร์
นึกว่าดาวฮอนอ่ะ
เบเกอร์กราวิตี้
เห็นนึกว่าบอร์ดวอล์ก
นึกว่าบอร์ดวอล์กข้างในเบเกอร์เหมือนกัน
เนี่ยเห็นแล้วแบบตกใจให้บอร์ดวอล์กเหรอ
เนาะ
สวยอ่ะ
ของเบเกอร์เนาะ
9,500
เบเกอร์นี่เขาก็โอเคนะฮะ
ไปแต่งต่อได้นะคันนี้สมมุติถ้าเราคิดว่าแบบ จะเอาดาฮอนอ่ะนะเราเอาตัวเนี้ยแล้วไปเปลี่ยนดุมล้อเอา
ใช่
เกียร์
ไหนลองหมุนลองปั่นดิหมุนดุมล้อ
อุ้ย
นี่เป็นไงล่ะ
ดุมก็ดังอยู่แล้วนี่
เป็นไงล่ะ
เออดุมก็ใช้ได้นะดุมมันก็ดังอุ้ยมีปลดเร็วด้วย
ฮะ ปลดเร็วหน้าหลัง
ปลดเร็วหน้าหลัง โอ้ยอย่างนี้พูดถึงตัวนี้นะดุมตัวนี้นะ
ครับ
9,000 9,000ตีว่า9,600
9,600ของใหม่นะของพอ
9,600นี่คิดว่า
โอ้โหดูยาง
เออยางสลิกต่างหาก
ของเบเกอร์ใช่ป่ะ
ใช่เบเกอร์ตัวนี้จบเลยนะพูดถึงถ้าจะเอาไปเนี่ย
ใช่ใช่
เดิมๆแบบตัวนี้จบเลย
โอ้โหนี่เนี่ยฮะแม่บ้านนะฮะคุมล้อไปเลยนะฮะ สนใจมาดูได้เลยนะฮะ
ด้านล่างด้วย
รถคุณหนูก็มีนะคุณหนูหนูรถนู่นอ่ะเยอะแยะเลยรถพับคุณหนูหนูแขวนโอ้โหมีให้เลือกตุนเลยแล้วที่นี่ขอบอกนะเขาให้ลองนะรถใหม่แต่ให้ลองนะครับ แต่บางร้านรถใหม่ๆเขาไม่ให้ลองนะแต่ที่นี่ลองได้ให้เด็กๆมาลองได้เลยนะฮะไม่หวงเลยนะไม่หวงรถเลยนะ นะฮะ อันนี้รถของเฮียแกเหรอใช่ป่ะเบนชี่นะใช่ของแก โอ้เหรอเบาหวิวเลยคาร์บอนนะ โอ้นี่
โอ้โห
คันนี้สวยเอาถุงออกอีกนิดนึงไหนๆก็ออกหมดแล้วออกให้ดูนี่ นี่ของแกนะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
นี่คือของแกโอ้โห แกขายไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเฮีย ชุดขับอย่างน้อยๆก็อุนเตก้าแล้วล่ะ นี่ไงใช่จริงด้วยเห็นไหม อุนเตก้าเห็นปะ
ผมเพิ่งมาเห็นแอบอยู่ตรงนี้
มา อุนเตก้านะ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะของเจ้าของร้านนะเนี่ย
ของเจ้าของนะ
เขาบอกว่าคันละเป็นแสนเนี่ยดูดิถึงไหมอ่ะ
คาร์บอน
แล้วดูดิแค่ปั่นยังไงวันละ200 โลดูดิ
เนาะ
โอ้โห
ยาง ใส่เฮียกันหน่อยดีกว่า เฮียผมอยากได้คันเนี้ย
ครับ
มีคนทักมาเขาอยากได้เบนชี่สีเหลืองเฮียขายป่ะ
<laughs>
<laughs> ชุดขับอูเดก้าเลยนะ อ่ะคันนี้เปล่า200กว่าโลเนี่ย
อะไรครับ
คันเนี้ยไปกลับ200โลเนี่ย
ครับครับ
คันนี้เหรอโอ้โหสุดรถสวยนะ
ครับ
สวยมากฮะสีเหลือง
เอาเก็บไว้เป็น
ขอเก็บไว้ปั่นหน่อยเฮ้อะนะแต่ว่าหาได้
<laughs> อ๋อได้
สั่งได้เนาะเบนชี่ใครอยากได้เฮียสั่งให้ได้
ครับ ครับ
นะอยากได้แบบคันเหลืองเมื่อกี้เลย
<laughs>
<laughs> นะ
ครับ
โอเคแบบยี่ห้อ Cannondale อะไรสั่งได้หมดเลย
เร็วของใหม่เหรอของใหม่ไม่มีครับของใหม่ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งต้องไป dealer ครับ
ใช่ใช่ ไม่มีใช่ ไม่ได้สั่งแล้วพวกเบนชี่อ่ะ เพราะเบนชี่บางทีหาตัวแทนยากเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ตัวแทนในไทยไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ
เออไม่มีแล้วครับ ครับ
ต้องนำเข้าอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวรอบหน้า คันแดงมาเปลี่ยนรุ่นเดียว
รอบหน้าคันแดงมาเปลี่ยนดุมใช่ไหม
อ๋อ
เอาดุมแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ยสวยๆนี่ขึ้น
ไม่นี่เขาหามาอันนี้เขา
ล้อเองเลยนะฮะ
นี่
หามา
เขาก็ซื้อมาในลาซาด้านะ เนี่ย
เนี่ยแต่พอที่แบบ
ไม่แพง
เขาซื้อมาแล้วมาให้เฮียใส่ให้
ใช่ครับ อืม
ผมว่ามันก็เกรดพอๆกันแหละ
แล้วก็ใช้ซี่เราใช้ขอบเราอะไรเงี้ย
อ๋อใช้ซีลวดอะไรเนี่ยสเตนเลส
นะครับ เขาเอาเป็นเหล็กเพราะว่ามันไม่ได้มันไปใช้ตัวหมุนออกรางวัลอ่ะ
เป็นเหล็ก
อ่า
อ๋อ
เขาจะทำอะคริลิกครอบอีกทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอาสรุปไม่ได้ไปขี่จักรยาน
<laughs> ไม่ใช่
แล้วเอาลั่นๆไปทำไมเนี่ย
เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะให้มันมีเสียงเห็นไหมครับ
เข้าใจเข้าใจ
เวลาออกรางวัลอ่ะ
นึกออกนึกออกนึกออก
อ่า
อ๋อให้มันมีเสียง
อ่าใช่ใช่
สรุปไม่ได้เอาไปทำจักรยาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ
โอ้ยถ้าเป็นรถจักรยาน
้ อ๋อนึกว่าจักรยาน
ไปทำไอเนี่ยที่ออกสลากสลากอ่ะ
สลาก
ออกรางวัลอะไรเงี้ย
อ่านึกออก
ออกลูกปิงปองอะไรอย่างนี้นะโอ้โห
อ่าอ่าใช่ครับ มันก็จะมีทำแผ่นอะคริลิกครอบอีกทีหนึงอะไรเงี้ย
ทำด้วยนะฮะนี่ทำด้วยนะ
<laughs> ไม่ได้ทำ
ไม่จำเป็นต้องเป็นจักรยานนะเฮียทำให้
อ่า
นะเป็นเบ็ดผมก็นึกว่าเอาไปทำจักรยาน
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> โอเคแสดงว่าทำลอกที่เขาชักปูนขึ้นก็ได้สิ
ได้หมด
ได้หมดนะ
<laughs> ได้หมด
โอเค
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับเนี่ยร้านโชคศิริพรนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ใครสนใจเนาะมาดูได้เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ร้านประจำของพี่ชายผม
ร้านประจำร้านประจำ ที่มาทำกันอยู่ประจำ
และอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะฮะหน่องสายสอง
คือ
นะ
ถ้าสมัยก่อนเจอแบบนี้
อะไรนะ ฮะ
ก็คงเอาแบบนี้
ใช่โอ้ชอบมากสมัยก่อนเด็กๆนะ
<laughs> ดูดิ
BMX เนี่ย
มันไม่ใช่บีมันเสือภูเขาแต่แบบเสือภูเขาแบบมินิอ่ะเสือภูเขามินิถ้าสัก10
ไม่เหลือ มันกึ่งเนาะ
กว่าปีที่แล้วตอนซื้อคันนี้มันมีนี้มาแล้วอ่ะก็คงเล่นตัวเนี้ย
อันนี้มันเพิ่งมาเนาะ
อะไรนะ ทำไมหน่องสายสอง
ฮะอ๋อนี่ช่องครับช่อง
ชื่อหน่องไง
อ่ะ
ชื่อหน่องแล้วแต่ก่อนอยู่สายสอง
บ้านอยู่สายสองนะฮะก็คือว่าไปติดตามได้นะฮะเดี๋ยวนี้เขาเป็นเที่ยวไม่ยากกับหน่องสายสอง
เหมือนเดิมเหมือนเป็นอะไรเหมือนเดิม
นะฮะ เนาะก็คือช่องพี่ชายผมเองนะฮะไปติดตามได้นะเดี๋ยวเราจะพาไปชมร้านจักรยานมั่งอะไรมั่งนะไปขี่จักรยานกันนะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้ไปแล้ว
โอเคสวัสดีครับ